อาการของภาวะดื้ออินซูลินมีอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ หลายคนถามมาตลอดพี่ปลา อาการของภาวะดื้ออินซูลินมีอะไร เรามาฟังกันเลยนะคะ ก่อนอื่นพี่ปลาบอกเลย ไม่ใช่ทุกคนที่มีภาวะดื้ออินซูลิน จะมีอาการที่เห็นได้ชัดเจน แต่อาจจะแสดงอาการอย่างใดอย่างหนึ่งดังนี้ 1. ความดันโลหิตสูง 2. ไขมันไตรกลีเซอไรด์สูง 3. ไขมัน HDL ซึ่งเป็นไขมันชนิดดีต่ำ 4. ระดับน้ำตาลในเลือดสูง 5. กระหายน้ำบ่อยมากเลย 6. ปัสสาวะบ่อย 7. หิวบ่อย 8. ผิวหนังติดเชื้อง่าย หรือใช้เวลาในการรักษานานกว่าปกติเลยค่ะ ถ้ามีอาการต่างๆเหล่านี้พี่ปลาบอกเลยสำคัญมากๆเลยนะคะ ต้องรีบเช็คตัวเอง และที่สำคัญดูแลตัวเองนะคะ พี่ปลาจะมาให้ความรู้ตลอดติดตามพี่ปลา เราจะได้ไม่เป็นภาวะโรคเรื้อรังค่ะ เชื่อพี่ปลานะคะ